สวัสดีครับ อยู่กับช่องคำผุนร่วมมิตร Channel เดี๋ยวมื้อนี้เนื่องในวันวาเลนไทน์ครับ มีสกูปพิเศษ ให้พี่เบสไป เลาะสัมภาษณ์ความรู้สึกในวันวาเลนไทน์ปีนี้นะครับ หลังเวทีของเรา
รอเลยบ่ครับ
แล้วก็ไปปิดจบพระเอกหนึ่งเพิ่นได้ดอกไม้สอใหญ่ไปยางไปรถ
โอเค ครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยว
ระวังไปหา
ผมสิพา
ระวังไปหาพระเอกเขาก็เห็นผู้ใดเขาก็แวะสัมภาษณ์
โอเคได้ครับสิพาพี่น้องนะครับ ไป สัมภาษณ์ความรู้สึกนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันแห่งความรักนะครับ กะอยากมา สอบถามสมาชิกในวงเฮาว่า มีความรู้สึกจังไหนแล้วก็ ผู้ใดได้เซอร์ไพรส์วาเลนไทน์แน่แล้วนะครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวผมพาไป แต่ว่าตอนนี้คือบ่มีผู้ใดอยู่จักคนน่ะ
อันนี้ถามน้องๆเนี่ย
เอ้า สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คนสวย เดี๋ยวอ้ายขออนุญาตสัมภาษณ์จะเข้าเนี่ย
มามามาให้มาให้พระเอกสัมภาษณ์เนี่ย
อ่า มาเด้อแป๊บแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นน้องๆนะครับน้องๆทีมฟอนเสิร์ฟนะครับ
อ่า
พี่น้องครับ สวัสดีครับ
เพลลี่เพลลี่มานี่
ไอ้ว่าสิสอบถามว่ามื้อนี้เป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก หนูมีความรู้สึกจังไดแล้วก็มีผู้ใดเซอร์ไพรส์ให้ดอกไม้ไป
บอจ้า
<laughs> น้องบอกว่าบ่
เอ้ยมีแฟนไปนี่มาได้ไทยไปนี่
มีแฟนไป บ่มี
มีมาพระเอกวะ
<laughs>
เอาไหวพ่อหน่อแล้วไหวพ่อหน่อ
ครับก็ วันวันแห่งความรักนะครับ ขอให้น้องๆนะครับ มีแต่ความสุขแล้วก็ให้มีแต่คนฮักให้มีแต่คนชื่นชอบนะครับ ผมและเป็นที่รักของพี่ๆน้องๆในวงตลอดไปนะครับ แล้วก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้พบแต่คนที่ คิดว่าอยากให้มาเป็นแฟนแหละเนาะพี่น้องเนาะนะครับสุขสันต์วาเลนไทน์ครับ
นี่คน คนนี่มีความรักแน่นอนเพราะว่าหน้าแดงแห้ง
อ่ะ ตาแดงเอาเอาอีกคนหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
เอาไปเบิ่งเด้อถามมันเบิ่งเด้อ
อ่าเอาเดี๋ยว สอบถามก่อนนะว่ามื้อนี้เป็นยังไงบ้างครับ มีคนมา บอกรักหรือว่ามีคนมา Happy Valentine ยังครับ
มีแล้วค่ะ
มีแล้วพี่น้อง
นี่แล้วโอ้
ผมยังบ่ทันได้มีอยู่
ย เออได้จักดอกแล้วถามดู
เอาได้จักดอกแล้วพะนะ
อันสองดอก
เอาสองดอกสองดอกที่หมายถึงดอกอ๋อดอกกุหลาบดอกไม้นะครับ
ดอกไม้จ้ะ
ครับก็ สุขอ่าวาเลนไทน์ปีนี้นะครับ ในในนามของอ่าพี่ๆเนาะขออวยพรให้ ให้น้องสาวคนหนึ่งนะครับ มีแต่ความสุข มีแต่คนฮัก มีแต่คนชื่นชอบนะครับผมแล้วก็ เป็นที่รักของทุกๆคนในวงนะครับผมแล้วก็เป็นที่รักของแฟนคลับทุกๆคน Happy Valentine ครับ
เอาเอาไปไปกันต่อเฮาไปกันต่อ
ครับผมพี่น้องอ่าเมื่อกี้เป็นทีมของฟอนเสิร์ฟไปแล้วนะครับ
ไปไปถามไปถามนั่นเจออมแล้วไปถามเจออมร้านค้าเออเออเออไปถามเจออมร้านค้า
ฮะ อาเจ๊ออมบอกเจ๊ออมนันคาบอกพี่น้อง เอาเพิ่นยังหนีแล้วนะเพิ่นสิใครก่อน
วันนี้วันนี้ สวัสดีครับ
พี่ออมสวัสดีครับผม
สัมภาษณ์แน่สัมภาษณ์แน่
สัมผัสจากข้าวเนี่ย อันวาเลนไทน์นี่เป็นจังไดก็มี มีผู้เบาบอกหักไป
ยังค่ะยังไม่มีเล
<laughs>
ย
เพิ่นมี
ได้จักดอกแล้วลองถามดู
ได้จักดอกแล้ววะนะ
วาเลนไทน์ปีนี้
มีแต่
ถ้าได้จ้าดอกจะออกบ้านมาเนี่ย
<laughs>
อ่า <laughs> หมายถึงดอกอย่าง
หมายถึงดอกไม้เนาะ
เออบ่ได้จักดอกดอกหยังก็บ่ได้
<laughs>
ดอกหยังก็บ่ได้จักดอกเลย
ครับ มื้อนี้ผมมาอวยพรนะครับ ขอให้พี่อ้อมนะครับ
จ้า
มีความสุขในวันแห่งความรักนะครับ มีแต่คนฮักมีแต่คน
จ้า
ชื่นชมชื่นชอบนะครับ ผมแล้วก็ให้
ก็คือกันล่ะ
นะ <laughs> ครับให้แฟนคลับนะครับว่าจะเป็น
แต่ที่สำคัญพี่ออบเราอยากได้แต่เข้ามาให้ได้หลายๆดอก
ให้ได้หลายๆดอกอุ้ยก็จะให้สมพรปากของแอดมินเนาะให้ได้หลายๆดอกคือว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับขอให้เฮงปังๆมันหมานๆแล้วก็สุขสันต์วาเลนไทน์ครับผม
ไปกันต่อ
ไปกันต่อครับพี่น้องครับ
อ๋อนี่นี่น้องถามแม่แม่ดู
เอ้า สวัสดีครับ
ถามแม่แม่
คำถามแม่แม่
ก็ดีเลยสัมผัสถามแม่แม่นะครับ
อันนี้
ไฟไฟทางนี้ไฟทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพวงมาไล่
เอาไป <laughs>
เอาไว้ไหนเลย
อันนี้ แม่แม่ ได้ข่าวว่าเป็นแม่แม่จากบ้านฮักพี่หนึ่งพลานชัยนะครับ ที่คุณนาคุณตานะครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวพวงพวงมาไล่
ขออนุญาตสักครู่
แม่ก็ได้หายอยู่หน้าเวที
โอ้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลูกหลาน Happy Valentine นะลูกนะกับแพงอีแม่ไป
เช่นกันนะครับคุณแม่ครับ
สัมภาษณ์คุณแม่ด้วยสัมภาษณ์
เขาคอยเขาคอยเก็บจากหน่อยไปหาหลายนะลูกหลานเนาะ
บัดนี้ ขอบคุณครับผม
จากหน่อยคำด่ากันสิคือปีหนึ่งเด้อลูกหลานเด้อั
ขอบคุณคร บแม่
อ่าให้พี่หนึ่งสอนลูกหลาน
ขอบคุณครับ
เอา ใส่ให้
ขอบคุณครับแม่
แม่ฮักพี่หนึ่งทีละฮักเพื่อ
ขอบคุณครับ
แม่บักหลานนะ
ขอบคุณครับ
สัมภาษณ์คุณแม่วันวาเลนไทน์ด้วย
ครับ วันนี้สิขออนุญาตสัมภาษณ์คุณแม่ทั้งสอง
อ๋อสัมภาษณ์บอก
เนื่องจากว่ามื้อนี้เป็นวันแห่งความรักครับผม
ครับ คำลา
วันแห่งความรักก็อยากอยากสิรู้ว่ามื้อนี้มีผู้ใดมาบอกฮักไป
โอ้ ไม่นี่บอกค่ะ
มีไปแม่มีผู้ใดบอกฮักไหมครับ
วันนี้ไม่มีใครมาบอกรักเลย
โอเค
มาบอกลูกเนี่ยบอก
มีนี่มีพระเอกนี่ไหมครับมีพระเอก
สั้นๆ
มีลูกมี
หนึ่งแล้วก็บอกลูกเบส
ครับ
มีบอกรักลูกหนึ่ง
ครับ
ลูกหนึ่งบอกรักแล้ว แล้วก็บอกรักเพื่อน บอกรักตัวเอง
ครับ
แล้ว แล้วพรุ่งนี้ลูกๆก็อาจจะ จะวิดีโอคอลมา
ใช่ใช่ใช่
ครับกะ
<laughs> ก็อาจจะวิดีโอคอลมา
กะสั้นผมก็ขออนุญาตเนาะ
แสดงความรักกับแม่
ขออนุญาตอวยพรนะครับวันแห่งความรักให้คุณแม่ มีแต่คน ฮักมีแต่คนอ่าชื่นชมชื่นชอบแล้วก็เป็นที่รักของลูกๆอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็ให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับผมขอครับขอบคุณมากครับ
ครับ
เลื่อนร้อยตามพี่หนึ่งนะลูกนะ
ขอบคุณครับ
นี่อย่างว่าหัวจักกันถามอ้าย
ดัง
ครับ
ดังๆนะไทยร้อยเอ็ดมากหลายแม่เป็นไทยร้อยเอ็ดแม่แม่เป็นไทยร้อยเอ็ดเด้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แม่เป็นไทยร้อยเอ็ดแม่อยู่อำเภอธวัชบุรีย้ายมาอยู่อุดร
ธวัชบุรีครับผม
ย้ายมาอยู่อุดรแต่น้อยๆพุ่นน่ะ
แม่
ยังไปเยี่ยม
คนหลานเด้อลูกหลานเนาะ
ครับ
จ้า
ครับวันนี้ แม่ๆจากบ้านฮักพี่หนึ่งพลานชัยนะครับ Happy Valentine ครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับขออนุญาตนะครับแม่ครับ ขอบคุณครับ
แอบเห็นมาไล่สอใหญ่เข้าไปเบิ่งดูครับ
แมน
ไปไปเข้าไปเบิ่งดู
ตอนแรกผมตกใจ
ผู้ใดนั่นน่ะของผู้ใด
ผมเห็นแล้วผมนึกว่าเพิ่นจะถือมาให้ผม
เออแล้วแล้วเป็นของใครครับ
เป็นของพี่หนึ่งพลานชัยครับ
ไปลองไปตามดูไปท่วงขึ้นไปท่วงขึ้น
เนี่ยว่าได้ได้นี่สวัสดีครับครับ
สัมภาษณ์แน่ดิให้ให้เขาพระเอกเบสเนี่ย
มาสิมาทวงมาสิมาทวงคืน
เอาสัมภาษณ์สัมภาษณ์เนี่ยสัมภาษณ์
ขออนุญาตครับผมครับก็มื้อนี้นะครับที่ผมจะมาสัมผัสไอ้ไส้นะครับพี่หนึ่งพระลานชัยเห็นช่อดอกไม้ใหญ่ๆจังซี่นี่อยากสอบถามความรู้สึกไหมครับไอ้ว่าเป็นจังไดเนี่ย
โอ้ คือแบบผมซื้อหมดหลายอยู่เด้ผมผมซื้อหมดหลายอยู่เพราะว่ามันเป็นวันสำคัญเนาะมันบ่มีผู้ใดให้ก็ต้องเปย์ของ
จริงๆแล้วเพิ่นมาสุขสันต์วันมาฆบูชาเมื่อวานนี้
ฮะ แม่นครับแต่ผมซื้อหมดหลายอยู่ตอนนี้ผมซื้อหมดหลายอยู่มันนั่นพูดอันมันก็อยากให้แบบจังไหนอะมันหวือหวาเนาะเออเอาเว้าเล่นเว้าหัวครับแต่มาขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณสำหรับอ่าเจ้าของช่อดอกไม้นะครับ ขอบคุณสำหรับวันสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผม
อ่าคนนั้นก็บ่แม่นไผก็คือน้องน้องเบส
พูดเลย อ๋อ
น้องเบสเป็นคนเซอร์ไพรส์เนาะ
อ่า จริงๆแล้วเสื้อกันอย่าเพิ่นเสียวไปเปลี่ยนสีแล้วก็เอาไปฉากหน้า
อ๋อ
กำลังสิมีสาระเลยบ่มีสาระ
อ่า
พากันอวยพรในเรื่องในวันวาเลนไทน์ให้กับแฟนคลับนะครับ
ครับ ครับ อ่าให้พี่หนึ่งเป็นคนอวยพรเนาะขออนุญาตให้พี่หนึ่งเป็นคนอวยพรวันวาเลนไทน์นะครับ
เดี๋ยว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  เอาเด้อหนึ่งสองสามไป
สวัสดีครับหนึ่งพระล้านชัยครับ
ผมเบสธีรวัตรครับ
อ่าก็ขอสวัสดีอ่าอ่าสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับขอให้พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงของคำผุนร่วมมิตรมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ Happy วันวาเลนไทน์นะครับอ่าน้องเบสอวยพร
ครับผม อวยพรเรียบร้อยแล้วนะครับก็เช่นกันครับพี่หนึ่งครับผมพี่น้องมีความสุขหลายๆครับผมมีแต่คนฮักมีแต่คนชื่นชมชื่นชอบ
ครับ
Happy Valentine นะครับผมตลอดปีตลอดไปครับ
ครับ ครับโอเค
โอเคครับขอบคุณครั
คร บ บ๊ายบัาย
บ
เอามอบให้กันบอกวันนี้มอบให้กัน
มาไหมครับแต่ว่าอันหนึ่งบอกว่าอยู่ใน <laughs> อยู่ในนี่ <laughs> มีประมาณร้อยกว่าดอก
ครับ
ฟิวฟิวถ่ายอะฟิวถ่ายรูปคู่
บ้าหรือเปล่า
มีประมาณร้อยกว่าดอกไอ้บอกว่าสิแจกน้องๆผู้ละดอก
แม่นครับแม่นครับแม่นครับ
เอา confirm อย่างก่อนครับรอยกระดอกนี่รอยกระดอกเห็นยังก่อนครับ
อ่ะ
รอยกระดอกนี่เห็นยังก่อนครับแจกแจกลูกน้องมันบ่ครับ
ครับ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 
แจกทีมงาน
ครับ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 
ประกาศไว้คลิปนี้ก็คือทีมมือเศร้ามาเอาคนละดอก
ครับ บ่ถามบ่ บ่ถามบ่ถามสุขภาพเลยบ่ครับ
โอเคขอบคุณครับ
โอเคครับ
มาไปต่อขอบคุณนะคร
ครับผมขอบคุณคัรับอันนี้พี่ๆนะครับน่ารักมาก
บ พูดเออเออเออสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
พี่ๆจาก พี่ๆเอาไม่เอานะ
พูดพูดเออโอเคไปพูดอ่ะพูดอ่ะ
เอา
ไปไปเดี๋ยวสัมภาษณ์
พี่น้องครับอันนี้
แม่ตะโปแม่ตะโป
ว่า วาเลนไทน์เนาะ
เออ
เขาจะ
เขาได้ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบอันนี้คือยังยังเขียวๆ
ได้บักนาว
เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับสวัสดีครับผม
เอา
อันนี้
วาเลนไทน์ได้ยังเนี่ย
<laughs> น้องแนนนะครับ
นี่เด้บักนาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเอาไปพี่เพชรพี่เพชรมาใหม่
อ่ะ เอา
มาเบิ่งว่าวาเลนไทน์แต่ละคนได้ดอกไม้นางเอกแน่ได้ยัง
โอเค
เอาเด้อ
ครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสอง
ครับพี่น้องครับ วันวาเลนไทน์เนี่ยปกติทุกคนจะได้ดอกไม้ดอกกุหลาบหรือว่าเป็นดอกไม้ต่างๆนะครับ แสดงถึงความหักนะครับผม แต่ว่ามันมีผู้หนึ่งผมยางผ่านมาเนี่ย นางเอกนางร้ายประจำทีมงานเท่านี่แหละน้องแน่นนะครับ มาเบิ่งว่าเราได้อีหยังในวาเลนไทน์นะครับ มาเลยครับพี่น้อง สวัสดีจ้า อันวาเลนไทน์เขาจะได้ดอกไม้อันนี้ได้ยังนี่
เด็กบักนาวค่ะ เครื่องบำรุงเสียงเด้อค่ะ เด้อ ดอกไม้ไม่กินบ่ได้คือบักนาวดอกค่ะ ทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะ
อ่า
มะนาวแท้ต้องมะนาว เจ๊พิษค่ะ
เอาซื้อพวกคุณคุณครับ
ฮะ
เรียบพิษซื้อคุณคุณ
คุณบ่ค่ะ ซื้อคุณพอเข้าไปลักครัวมาค่ะ มะนาวแท้มะนาวอร่อย ต้องมะนาวเจ๊พิษเท่านั้นค่ะ
เอาสัมผัสมันวาเลนไทน์เนี่ย
ครับวาเลนไทน์เป็นยังไงมีดอกกุหลาบมาจากจากช่อแล้ว ได้จักดอกแล้วเออ
วาเลนไทน์ก็แค่วันธรรมดาค่ะ หนูไม่สนใจหรอก
อ่า
หนูไม่ตื่น
ได้กี่ดอก ได้กี่ดอกเนี่ย
รุ่นนี้ต้องวันมาฆบูชา
รุ่นนี้ไม่ต้องการนะครับ
อ่า
รุ่นนี้ล้อล้อพุ่นละค่ะ
อ่า
ล้อมือเดียว
เบอร์เดียวเลย
เมื่อยัง
ล้อมือเขาจ่ายเงินค่ะ
โอเคนะครับ
เอาไม่สนใจดอกไม้หรอกค่ะ
ได้น้องแนนอวยพรอ่าวันแห่งความรักอวยพรให้พี่น้องทางแฟนเพจเนี่ย
วาเลนไทน์เนี่ยนะมาให้หนูเนี่ยนะโอ้ยพรหนูบ่ได้หยังเนี่ยนะ
เอออวยพรเลย
โอ้เอากะจะสั่นกะวาเลนไทน์นะคะก็ขอให้สุขคนมีความรักให้แก่กันสัตวขอให้แฟนๆนะคะ แบบว่ามีมีแต่ความสุข เจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็มอบความรักให้แก่กันและกันค่ะ
เอามาสิได้เจอนางเอกแน่นสิสัน
ฮะ
เจอแต่สิ่งดีๆมันจะได้เจอนางเอกแนนเหรอ
ตัดออกผู้แรกไหมตัดออกผู้แรกเลยนางเอกแน่นเนี่ย
อ๋อ อ่าโอเคขอบคุณครั
ครับขอบคุณครับ
บ
โอเคครับพี่น้องครับ
มาพ่อบอกน้องหัวมวนแล้ววันที่นี่ไอ้ปิดคลิปปิดคลิป
ครับ ครับผมเอา
เอา ปิดคลิปอ่ะดิปิดคลิป
ครับผมกะอันนี้ก็เป็นความรู้สึกนะครับ ความรู้สึกของพี่ๆน้องๆทีมงานลูกทุ่งหมอลำคำผุนใช่ครับครับเพราะว่าจะเป็นน้องๆทีมฟอนเสิร์ฟพี่หนึ่งพระลานชัยแล้วก็น้องๆทุกคนนะครับรวมทั้งผมเองนะครับ
ส่วนหนึ่ง
ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแห่งความรักก็ดีใจครับผมพี่น้องครับที่มีพี่น้องมาให้กำลังใจมาให้ความหักด้านหน้าเวทีนะครับข้างในก็ฝากพี่น้องนะครับ ติดตามนะครับผลงานของลูกทุ่งหมอลำคำผุนร่วมมิตรนะครับเพราะว่าสิไปแสดงอยุไสก็อยากให้พี่น้องมามวนมาซื้อแล้วก็มามอบความหักความเมตตาให้กันจังซี่ทุกๆเวทีนะครับ ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆครับ Happy Valentine วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ